ห้า หลักสูตรสุดโหดที่ทหารกัมพูชาใช้ฝึก จะมีอะไรบ้าง ไปดู หนึ่ง. หลักสูตร เป็ดก๊าบ หลักสูตรนี้เป็นท่าเคลื่อนไหวทางบก เพื่อแสดงท่าเป็ดให้ศัตรูเห็นว่า เก่งรอบได้เหมือนเป็ด บินได้ ว่ายน้ำเป็น วิ่งไว สอง. หลักสูตรกระโดดกุมหัวสุดฮิตท่านี้เป็นท่าออกกำลังกาย เพื่อใช้ฝึกกำลังขาให้แข็งแรง เพื่อรับมือกับศัตรูที่โจมตีทางขา สาม. หลักสูตร กระโดดร่ม โดยใช้สไลเดอร์เป็นการจำลอง สุดหวาดเสียว ทหารที่ผ่านหลักสูตรนี้ต้องเก่งแน่ ๆ ครับ สี่. หลักสูตร วิดพื้น อึ่งอ่าง ท่านี้เป็นท่าวิดพื้น เพื่อแสดงความแข็งแกร่ง เพื่อใช้ข่มขวัญศัตรู โดยจะโก่งตูดขึ้น เพื่อให้ดูตัวใหญ่เหมือนอึ่งอ่างครับ ห้า. หลักสูตรขู่ฟ่อ หลักสูตรนี้เป็นการขู่เหมือนงู เพื่อแสดงพลังของกองทัพ และใช้ยามกลางคืนเพื่อให้คู่ต่อสู้รู้สึกหวาดกลัว เป็นยังไงกันบ้างครับ กับ ห้า หลักสูตรสุดโหดของทหารกัมพูชา คุณมีความคิดเห็นยังไงบ้าง คอมเมนต์หน่อย